ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้น CPH ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ CPH แชมป์หุ้นร้อนพฤษภาคม เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา คงไม่มีหุ้นตัวไหนที่ร้อนแรงเท่ากับหุ้นของบริษัท Castle Peak Holding จำกัดมหาชน หรือชื่อย่อในตลาดหุ้นว่า CPH เพราะราคาพุ่งทะยานขึ้นกว่า ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นหุ้นที่ปรับตัวขึ้นสูงสุดประจำเดือน หลังประกาศผลประกอบการไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาหุ้น CPH พุ่งทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากราคาปิดที่ สามจุดเจ็ดศูนย์ บาท เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ราคาขึ้นมาปิดที่ ยี่สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ บาท โดยภายใน สิบสาม วันทำการ ปรับตัวขึ้นชนเพดานสูงสุด แปด วันทำการ ราคาปรับขึ้นรวม ยี่สิบ บาท หรือ ห้าร้อยสี่สิบจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ผลประกอบการไตรมาสแรกของ CPH มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหกหก ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากระยะเดียวกันของปีก่อน ขาดทุนสุทธิอยู่ที่ สามสิบจุดสามหนึ่ง ล้านบาท ตั้งแต่ต้นปีราคาของหุ้น CPH เคลื่อนไหวในกรอบแคบอยู่ระดับ สาม บาทเศษถึง สี่ บาท ท่ามกลางมูลค่าซื้อขายที่เบาบาง ซื้อขายวันละไม่กี่พันบาท หรือเพียงไม่กี่หมื่นบาท แต่หลังจากประกาศผลประกอบการไตรมาสแรก เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม บรรยากาศการซื้อขายหุ้นนั้นกลับคึกคักมาก มูลค่าซื้อขายขยับเป็นวันละหลายสิบล้านบาท และพุ่งขึ้นระดับร้อยล้านบาทแล้วทีเดียว CPH ไม่ได้วิ่งมาม้วนเดียว โดยพักปรับฐานอยู่ช่วงหนึ่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก พฤษภาคม จากราคาปิดที่ สิบสี่จุดเก้าศูนย์ บาท วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมลงมาปิดที่ สิบจุดเก้าศูนย์ บาท ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม รวม สี่ วันทำการลดลง สี่ บาท แต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเปิดฉากวิ่งรอบใหม่ ราคาพุ่งชนเพดาน สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ และชนเพดานติดต่อกัน สาม วัน โครงสร้างผู้ถือหุ้น CPH มีนายบุญชูพงษ์เฉลิม เป็นผู้ถือหุ้นอันดับใหญ่ที่หนึ่ง ถือหุ้นในสัดส่วน ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียน นางสาววณีเต็มพิทยาคม ถือหุ้นใหญ่อันดับสอง สัดส่วน แป จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยมีผู้ถือหุ้นรายย่อยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ราย ถือหุ้นรวมกันในสัดส่วนที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ แม้ว่าราคาจะปรับตัวขึ้น ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ค่า P ต่อ E ratio ของ CPH มีเพียงแค่ประมาณ เก้าจุดเก้า เท่า ซึ่งถือว่าต่ำ และมีสัดส่วนราคาหุ้นต่อมูลค่าทางบัญชีเพียง หนึ่งจุดศูนย์สอง เท่า โดยบริษัทไม่ได้จ่ายเงินปันผลหลายปีติดต่อ เพราะขาดทุนหลายปี และเพิ่งมีกำไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบเจ็ดจุดหกแปด ล้านบาท CPH ดำเนินธุรกิจผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูป และธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ โดยเป็นหุ้นขนาดเล็ก มีทุนจดทะเบียนจำนวน สี่สิบ ล้านหุ้น ราคาพาละ สิบ บาท เมื่อสิ้นปี สองห้าหกสี่ มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทเท่านั้น แต่หลังประกาศกำไรไตรมาสแรก และราคาพุ่งทะยานขึ้นมา ทำให้ Market Cap เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท โดยอยู่ในข่ายหุ้นที่ผลประกอบการฟื้นตัวกลับ ซึ่งจะต้องติดตามผลประกอบการในงวด เก้า เดือนหลัง ซึ่งหากยังเติบโตสูงต่อเนื่องจากไตรมาสแรก CPH คงครองแชมป์หุ้นที่ราคาพุ่งขึ้นร้อนแรงที่สุดในประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้ว่าจะเป็นหุ้นขนาดเล็ก และก่อนหน้าไม่เคยอยู่ในความสนใจของนักลงทุน แต่ CPH ก็เป็นแบบอย่างของหุ้นชั้นดี โดยผู้บริหารบริษัทเคร่งครัดในหลักธรรมาภิบาล เพราะไม่มีข้อมูลภายในรั่วไหล จากผลประกอบการกำไรไตรมาสแรกที่เติบโตก้าวกระโดด ราคาหุ้นก่อนหน้าไม่ได้ปรับตัวขึ้นดักรอรับข่าวดี ไม่มีอินไซเดอร์ย่องเข้ามาเก็บหุ้นเอาเปรียบนักลงทุนเหมือนหุ้นบริษัทจดทะเบียนนับสิบนับร้อยแห่ง และแม้ราคาจะร้อนจัดมูลค่าซื้อขายเพิ่มขึ้นอย่างผิดหูผิดตา จากสภาพการซื้อขายปกติแต่ตลาดหลักทรัพย์ไม่ใช้มาตรการกำกับการซื้อขาย เพื่อดับร้อนเหมือนหุ้นร้อนทั่วไป เพราะ CPH ขึ้นมาโดยมีปัจจัยสนับสนุน และค่า P ต่อ E ratio ต่ำ แม้จะวิ่งร้อนจัดปรับตัวขึ้นกว่า ห้าร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าประเมินว่าแนวโน้มผลประกอบการปีนี้สดใส CPH คงเป็นหุ้นที่น่าสนใจเก็บไว้ติดพอร์ต เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณอัปเดตข่าวหุ้น CPH จากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ